สวัสดีครับอยู่กับช่องเติ้ลมหาชัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝนตกรถติดอย่างหนักเลยครับ เพิ่งจะตกได้พักหนึ่งนะ เนี่ยตกหนักมากมาพายุเข้าสามสี่วันเลยครับ พายุเข้าสองสามวันนี้ก็ตกแต่ตกเบานี่ตกยังไม่หยุดเลยครับ รถติดยาวเลย ยาวเลยมากครับรถติด ติดทีนานติดทุกวันเลย ติดจน ทางที่จะเลี้ยวขึ้นเนี่ยแหละ เพราะว่ารถมันจะเลี้ยวขึ้น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ฝนก็ตกด้วยเนี่ยติดยาว ติดยาวมากเลยครับฝนตก ติดยาว นี่ก็ตก ตกน่าจะนานอยู่ ฝนตก นี่ก็มึก อยากเข้าอบไม่รู้จะเข้าอบก่อน น่าจะเอาเข้า แห้งนะ น่าจะไม่ได้เข้า รถติดยาว ติดเป็นแถวครับ ติดยาวเอียด ติดเป็น นู่นยันปั๊มเลย รถติดยาว ติดยาวเป็นแถว รถติดยาวแถว ฟ้าร้องโครมโครม ไปไหนไม่ได้เลยมอไซค์วิ่งไม่ได้ฝนตกสำคัญก็วิ่งไปตาม ไม่สบาย รถจะยาว พายุมันเข้าอ่ะ สามสี่วันนู่น ถึง ถึงกินเจออกพรรษานู่น ตกยาว ดีมันตกตอนเย็น ถ้าตกตอนเที่ยงแล้วเก็บหมึกตายเลยอ้วกเลยพอดีมันมาพอดีแล้วเก็บเสร็จพอดีเนี่ยมันก็เลยตก เก็บเสร็จพอดี มันก็เลยตก รถติดยาว รถติดยาวเลยครับ ติดยาวมากคลองหลวง คลองหลวง วัดบ้านไร่ นี่แหละไปทางนี้ได้วัดบ้านไร่ ติดยาว ติดทางเราจะเลี้ยวเนี่ยติด เนี่ยเขาก็ใส่เสื้อกันฝนมงในมันก็ใส่เสื้อกันฝนนะ บางคนก็ใส่เสื้อกันหนาว ไม่ร้อนเลยเนี่ย น่าจะเย็นอยู่ ใส่กันใหญ่ ใส่กันเยอะมาก สมุทรสาครมหาชัยฝนตกหนักมากเลยครับเพิ่งตกได้พัก ที่มีเด็กวิ่ง ไม่กลัวฝนไม่กลัวไอ้นี่เลย ไม่กลัว ไม่สบายเลยตากฝน ก็ตกอยู่ น่าจะหนักอยู่ หน้าฝน นี่ก็ ตกหนักมากเลย ตกไม่หยุดเลย ตกแทบไม่หยุด ยังตก ตกหนักมากเลย รถวิ่งแล่น ตกหนักมาก รถก็ติดติด ฝนตกทีไรรถติดประจำเลย ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้ ติดเตียนนู่น รถใหญ่ก็ให้วิ่งทางนี้ทางโน้นทำไม่ได้ ทำสะพานอยู่ยังไม่เสร็จเลยสะพานหลาเลย งบประมาณเขามาแล้ว ก็เลยทำ ครับ อยู่ตั้งนานไม่ทำ เพิ่งจะทำ นี่ก็รถวิ่งผ่าน ไปออกพระรามสอง ออกได้หลายทาง ครับ ฝนตก มาถ่ายฝนให้ดู ถ่ายคลิปไปดูฝนตกหนักมาก น่าจะหนักมันจะตกยาวอยู่ไม่หยุดเลย ยังไม่มีหยุดเลย นี่ก็รถกระบะเปียก เลยครับ มันตกหนักอยู่ยังไม่หยุดเลย ถ่ายฝนให้ดูรถก็ติดยาว มอไซค์ก็ขยับมาได้ขยับได้ทีละหน่อยทีละหน่อย ติดน่าจะยาวอยู่ ติดแค่ตรงนี้เอง ทางจะไปสหกรณ์ จากคลองหลวงไปทะลุสหกรณ์ได้ ติด ติดเนี่ยแต่ฝนก็ตกตกได้ตกเอารถก็ติดได้ติดเอา ติดแงกนะไม่ไปไหนนะครับรถ ติดได้ติดเอา มาถ่ายให้ดูอะเหมือนพายุฝนมันเข้า แล้วมันก็ตกตกตกทุกวัน น่าจะออกพรรษาหรือไม่ก็กินจากกินเจอะ ถึงจะหยุดตก พายุมันเข้าพายุโซนร้อนฤดูร้อนมันเข้าฝนก็เลยตกตกเนี่ยพอฝนหยุดตกปุ๊บจะร้อนปั๊บเลย ร้อนมากเลยครับ พอฝนจะหยุดตกนี่ ร้อนจริงๆเลยครับ โคตรจะร้อนเลย ผมนอนแล้วร้อนเลยมากเลย ไม่องไม่มีแอร์เลย ขอคลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ซื้อแอร์สักตัวหนึ่ง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปห้ามท้อนะครับต้องสู้ เศรษฐกิจไม่ดี ต้องสู้ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะครับ ถึง ห้าพัน ไลค์ปุ๊บจะซื้อแอร์ปั๊บเลยนะครับอยากได้แอร์ มาติดตรงเนี้ย ติดตรงในห้องตรงเนี้ย ไม่มีแอร์เลยแอร์พอก็เสียไปตัวนึง แอร์เสีย ถ่ายฝนถ่ายรถติดให้ดู ก็มีคนเดินกลางร่มอยู่ กลางร่มโอ้รถติดไปได้เรื่อยๆ ถ้ามีเครื่องบินนะป่านนี้ถึงบ้านแล้ว แป๊บเดียวรถไม่ติดด้วย ขี่อยู่บนฟ้าเนี่ย แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว นี่ไม่ต้องนั่งรอรถติดโคตรนานเลย นานมากเลยครับรถติด ติดนานติดยาวไม่จะติดไปถึง ครับ ติดโคตรนาน รถ ติดนานมากเลยครับ ฝนก็ตก รถก็ติด เหมือนพายุโซนร้อนมันเข้า ถึงวันที่สามหรือวันที่สี่ ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่เคยดูข่าว ฟังแต่เพลง ไม่ค่อยชอบดูข่าวชอบฟังเพลงมากกว่า เหมือนพายุโซนร้อนมันเข้า อืมพายุ รถติดก็รถมอเตอร์ไซค์ไปได้แต่รถใหญ่ไปไม่ได้ติดยาว รถหล่อรถหล่อ รถสวย ฮีโน่สามสี่สี่ ทีมงานอะไรไม่รู้ ผ่านยังไม่หยุดงาน นี่ก็รถยังแล่นอยู่เลยครับแล่นเยอะมากเลย รถ สุดยอดเลย นี่รถแล่น คลิปนี้กดไลค์ให้ห้าพันไลค์ครับ จะได้มีตังค์ซื้อแอร์สักตัว รถติดยาวเลย ติดยาวมากเลยครับ ติดยาวมากครับ ไม่ขยับไหนเพิ่งจะขยับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกำลังใจด้วยครับถึง ห้าพัน ไลค์อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe กดปักตะไคร้กดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ